พวกเราเดินฝ่าความมืดออกไปยืนรอรถตามจุดนัดหมาย ยืนรออยู่ไม่นานรถของพวกเราก็มาถึง นั่งรถมาได้ราวๆชั่วโมงหนึ่งก็มาถึงประตูทางเข้าอุทยาน มีเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาแจ้งคนขับรถของพวกเราว่าวันนี้เคเบิลคาร์ที่จะขึ้นไปกาเซียพีคปิดให้บริการ เนื่องจากสภาพอากาศไม่ดีมีลมแรงมากแต่ยังสามารถเข้าไปชม Blue Moon Valley ได้ คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งพูดขึ้นมาว่าจะไม่ไป Blue Moon Valley และสั่งให้คนขับรถกลับเข้าเมือง
ดราม่าครับ
เมื่อความเห็นไม่ลงตัวคนขับรถก็เลยจอดรถข้างทางเพื่อติดต่อกับเจ้าของทัวร์ คุยกันสักพักสุดท้ายก็ตกลงกันได้ พวกเราจึงได้ไปต่อ พอผ่านประตูอุทยานเข้ามา คนขับพาพวกเรามาจอดถ่ายรูปบริเวณทุ่งกว้างที่เห็นเทือกเขาหิมะอย่างชัดเจน ภูเขาหิมะมังกรหยกอยู่ห่างจากเมืองเก่าลี่เจียงประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ตัวภูเขามีความยาว สามสิบห้า กิโลเมตร กว้าง ยี่สิบ กิโลเมตร ประกอบด้วยยอดเขาสูง สิบสาม ยอด โดยจุดพีคที่สุดอยู่ที่ระดับความสูง ห้าพันหกร้อย เมตรจากระดับน้ำทะเล รถของพวกเรามาจอดที่ลานจอดรถหน้าอาคาร ซึ่งเป็นจุดขึ้นรถไปสถานีเคเบิลคาร์ พอออกมานอกรถ คนขับก็รีบเอาแจ็คเก็ตสีแดงยื่นให้พวกเรา พร้อมกับกระป๋องออกซิเจน จากนั้นคนขับรถก็พาเราไปเข้าห้องน้ำในอาคาร จากการละลายไหลลงมาของธารน้ำแข็งจากยอดเขาหิมะมังกรหยก เกิดเป็นสายธารสีน้ำเงินมรกต ซึ่งเมื่อมองจากระยะไกลจะเห็นลักษณะคล้ายพระจันทร์เสี้ยวสีน้ำเงินฝังอยู่ที่เชิงเขา ซึ่งเป็นที่มาของชื่อ Blue Moon Valley หรือหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงิน อย่างไรก็ตามสีน้ำเงินมรกตไม่ใช่สีเดียวของแม่น้ำแห่งนี้ เนื่องจากในฤดูฝนโคลนสีขาวและเศษหินปูน หมุนวนในแม่น้ำจะเปลี่ยนสีแม่น้ำให้กลายเป็นสีขาวเหมือนน้ำนม คนนาซีจึงตั้งชื่อแม่น้ำแห่งนี้อีกชื่อหนึ่งว่า แม่น้ำสีขาวหรือไปซุยเหอ พวกเราเริ่มต้นเส้นทางเดินชมความงามของแม่น้ำจากจุดที่เรียกว่า White Water Terrace หรือชั้นน้ำสีขาว ซึ่งมีจุดเด่นเป็นชั้นน้ำตก ที่มีน้ำใสราวกับใส่สี ยิ่งเมื่อสะท้อนกับแสงอาทิตย์ที่เป็นประกาย เลื่อนไหลจากเบื้องบนลงสู่เบื้องล่าง ตัดกับฉากหลังที่เป็นภูเขาสูงสวยงามมาก จนผู้หลงใหลในการถ่ายภาพคงวางกล้องไม่ลง มีตำนานเรื่องหนึ่งของชาวนาซีเล่าว่าเมื่อหนุ่มสาวชาวนาซีเกิดตกหลุมรักกัน ชายหนุ่มจะถูกทดสอบด้วยการให้ยืนเท้าเปล่า ในแม่น้ำที่เย็นจัดของช่วงฤดูหนาว เพื่อแสดงความรักที่เขามีต่อหญิงสาว โดยเชื่อว่าความรักที่ผ่านการทดสอบนี้จะคงอยู่ตลอดไป สายธารแห่งนี้จึงเปรียบดังสายธารแห่งความรัก ซึ่งอยู่ในใจของชาวพื้นเมืองแห่งนี้มาช้านาน แม้จะตั้งใจออกเดินทางไปค้นหาความงามทั่วทุกมุมในโลก ก็ไม่อาจค้นพบ หากไม่ได้พกความงามใส่ลงไปในใจของตน แม้จะอยู่เบื้องหน้า แต่หากไม่ได้มอง ก็คงจะไม่เห็น หากไม่ไตร่ตรอง ก็คงไม่เข้าใจ เมื่อนำความงามใส่ลงไปในใจ ยิ่งเดินทางไกลเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใกล้ตัวเองมากเท่านั้น
被油炸的，早晨呢可以煲汤，也可以放稀饭里面，从里面掉汤 汤最香。
เมื่อออกจาก Blue Moon Valley แล้ว คนขับรถพาพวกเราไปทานอาหารเที่ยงแบบฮอตพอตที่โรงอาหารภายในอุทยาน ซึ่งจัดไว้สำหรับทัวร์นำเที่ยว กินเสร็จแล้วพวกเราก็มุ่งหน้าเดินทางกลับเข้าเมืองเก่าลี่เจียง ที่เมืองเก่าลี่เจียงมีสถานที่แห่งหนึ่งอยู่ใกล้ๆ ซึ่งพวกเราเก็บไว้ในโปรแกรมวันนี้ นั่นคือสระมังกรดำ กล่าวกันว่าสายธารแม่น้ำที่ไหลพาดผ่านไปทั่วเมืองลี่เจียงนั้น ได้แตกแขนงมาจากสระมังกรดำแห่งนี้ ลำธารน้ำในเมืองนี้ไม่ได้มีประโยชน์เพียงเพื่อใช้สอยเท่านั้น แต่ยังช่วยเสริมความงามและสร้างความสุข ให้แก่ผู้ที่อาศัยอยู่ รวมถึงผู้ที่มาเยี่ยมเยือนอีกด้วย จุดแลนด์มาร์คมหาชนในสวนมังกรดำแห่งนี้คือ สะพานหินอ่อนสีขาวกลางสระน้ำมรกต ที่มีวิวภูเขาหิมะมังกรหยกเป็นฉากหลัง หากใครได้มาเยือนคงละสายตาไปไม่ได้ และต้องหยุดบันทึกภาพฉากอันงดงามแบบนี้ไว้อย่างแน่นอน พวกเราเดินเล่นในสวนอย่างเพลิดเพลินด้วยบรรยากาศที่ผ่อนคลาย จนอยากหยุดเวลาไว้ แต่การเดินทางข้างหน้ายังรออยู่ ที่สุดแล้ว พวกเราคงต้องโบกมือลาสระมังกรดำและขอไปเดินเล่นต่อในเมืองเก่า เพื่อเก็บบันทึกวันที่สวยงามนี้ไว้ ในความทรงจำกับเมืองลี่เจียง เมืองลี่เจียงมีประวัติศาสตร์ยาวนานมากกว่า แปดร้อย ปี เป็นศูนย์กลางทางการเมือง วัฒนธรรม และการศึกษาในภูมิภาคนี้ รวมถึงมีบทบาทที่สำคัญทางการค้าระหว่างจีน ทิเบต อินเดีย และประเทศต่างๆในเอเชีย จวบจนปัจจุบัน ระหว่างที่เดินเล่นอยู่ในเมืองเก่า จะสังเกตและรู้สึกได้ไม่ยากถึงความเจริญรุ่งเรือง จากครั้งอดีตที่สืบต่อมาถึงปัจจุบัน เมืองเก่าลี่เจียงถูกจัดให้เป็นเมืองมรดกโลกของยูเนสโกในวันที่ สาม ธันวาคม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นับเป็นการยืนยันได้เป็นอย่างดีถึงเสน่ห์ของเมืองเก่าแห่งนี้ หากได้ค้นพบสถานที่ซึ่งงดงามและทำให้ใจมีความสุข แม้ต้องถึงคราวจากลา ความสุขและความงดงามนั้น ก็จะติดตามตัวเราไปด้วย จากตัวเมืองเก่าลี่เจียง สายน้ำลำธารสีหยก และยอดภูเขาหิมะ พวกเรากำลังจะเดินทางต่อไปอีกจุดหมายหนึ่ง ที่ถูกขนานนามว่า The Lost Horizon นั่นคือแชงกรีล่า เส้นทางข้างหน้ายังมีอะไรมากมาย รอพวกเราอยู่